จะไปพูดคุยเรื่องราวของสงครามโรคนะครับสงครามโรคนะครับท่านผู้ฟังไม่ใช่สงครามโลกแต่เป็นสงครามโรคจากโควิด นะครับในช่วงวันจันทร์วันแรกวันนี้เราได้มัดนัดหมายกับท่านผู้อำนวยการบริหารสถาบันวิจัยและนวัตกรรมด้าน เอช ไอ วี ดอกเตอร์คุณหมอนิตยาภานุภาคพึ่งพาพงศ์ นะครับจะไปดูเกี่ยวกับเรื่องของแนวรับที่จะสู้กับโควิด นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ว่าจะเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งขนาดไหนแล้วก็เป็นแนวรับที่จะ นำไปสู่การ รอดจากสงครามโรคในครั้งนี้ได้หรือไม่นั่นคือเรื่องราวของ Home Isolation และก็ Community Isolation นะครับจะเข้าใจว่าคุณหมออยู่กับเราเลยนะครับ สวัสดีครับคุณหมอนิตยาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับก็ก่อนอื่นคงจะต้อง ให้คุณหมอ ทำความเข้าใจเป็นเบื้องต้นก่อนดีไหมครับคุณหมอครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ค่ะค่ะค่ะ
ความหมายของ คำสองคำที่ผมเรียนท่านผู้ฟังไปเมื่อสักครู่ทั้งเรื่องของ Home Isolation และก็ Community Isolation ว่าหน้าตาที่สมบูรณ์แบบเต็มรูปนะครับกับสิ่งที่ทำอยู่กันณเวลาเนี้ยมันเหมือนมันต่างกันเนี่ยเอาเอาของของที่ในหลักการก่อนครับคุณหมอครับ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ เอิ่ม ก็คือพวกเราอยู่กับโควิดกันมาก็ เอ่อ ปีกว่าแล้วอะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็คงที่จะ
ครับ
อ่า ค่อนข้างคุ้นเคยกับ อ่า ภาวะที่เมื่อเราได้รับการวินิจฉัยว่าเราติดเชื้อโควิดเนี่ยค่ะ แล้วก็อยากที่จะได้รับการดูแลรักษาทันทีทุกคนก็คงคงจะอยากจะเห็นภาพแบบนั้นนะคะ
ครับ
ทีนี้เราก็ผ่านช่วงที่ว่า เอิ่ม ทุกคนที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโควิดเนี่ยต้องรีบเข้าไปรับการรักษาในโรงพยาบาลตั้งแต่ช่วงต้นๆเมื่อปีที่แล้ว จนกระทั่งมาถึง ในช่วงตั้งแต่เมษาพฤษภาที่ผ่านมานี้ที่การเข้าไปรับการรักษาในโรงพยาบาลเนี่ยมันเป็นไปด้วยความยากลำบากเหลือเกินนะคะ แล้วก็เริ่ม ทำงานด้วยการที่เราให้การสนับสนุนช่วยเหลือในระหว่างที่รอเตียงนะคะ อันนั้น อันเป็นจุดเริ่มต้นเนาะ
ครับ
ของ ของการทำงานตรงส่วนนี้นะคะ แล้วก็มาถึงตั้งแต่ช่วงปลายมิถุนายน ซึ่งเราเริ่มเห็นแล้วว่ารอเท่าไหร่เนี่ยก็คงไม่มีเตียงนะคะ ก็ทำให้เราเริ่มมาคิดถึงว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยการดูแลรักษาเนี่ยมันควรที่จะเริ่มต้นได้ตั้งแต่ เมื่อใครก็ตามได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโควิดนะคะ ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนนะคะถ้าไปโรงพยาบาลไม่ได้
ครับ
การดูแลรักษานั้นก็ควรจะต้องถูกเอาออกมาเนี่ยค่ะให้กับ
อืม
คนที่อยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ชุมชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอยู่เพื่อที่จะแยกกักตัวดูแลตัวเองจนกระทั่งหาย หรือว่าเป็นการอยู่เพื่อที่จะ ดูแล แยกกักตัวตัวเองระหว่างที่รอเตียงก็ตามนะคะ พูดอย่างนี้คือแปลว่าในระบบของการทำ
ครับ
Home isolation กับ Community isolation นี้เนี่ยค่ะ ถึงแม้โดยหลักการเราจะพูดว่าเป็นการทำกับเคสที่ไม่มีอาการหรือว่าเป็นเคสระดับความรุนแรงสีเขียวนะคะ แต่ในความเป็นจริงก็คือว่าแม้ว่าคุณจะเป็นเคสที่เป็นโควิดที่มีอาการในระดับสีเหลืองหรือสีแดงก็ตาม ระหว่างที่รอเตียงเนี่ยค่ะ คุณก็ควรที่จะได้รับการดูแลรักษาไปเลยในลักษณะของ Home isolation หรือ Community isolation
ครับ
นะคะค่ะทีนี้คือพอเราพูดถึงว่า ดูแปลตามตัว isolation มันคือการแค่แยกกักตัวนะคะแต่ว่าในกระบวนการของบริการ
อืม
Home isolation หรือ Community isolation เนี่ยค่ะ เรามีวัตถุประสงค์สองอย่างใช่ไหมคะ อย่างแรกก็คือว่าเราต้องการลดความเจ็บป่วยรุนแรง
ครับ
เราต้องการลดการเสียชีวิตลงให้เร็วแล้วก็ให้มากที่สุดนะคะ ซึ่งอันนี้ทำโดยการที่เราจะต้องมีการให้การดูแลรักษา ไม่ว่าจะเป็นด้วยยาที่ใช้เพื่อการดูแลโควิดโดยเฉพาะ หรือว่ายาเพื่อบรรเทาอาการความเจ็บป่วยต่างๆนะคะ นี้ในขณะเดียวกันวัตถุประสงค์ที่สองของ Home กับ Community Isolation ก็คือการที่เราต้องการที่จะ ลดการแพร่กระจายเชื้อนะคะจากคนที่มีเชื้ออยู่เนี่ยไม่ให้ไปยังคนรอบข้างที่เป็นผู้สัมผัสนะคะ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นมันถึงต้อง ประกอบไปด้วยการแยกกักตัวด้วยนะคะค่ะซึ่ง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 ส่วนนี้ค่ะก็เป็นส่วนที่ทำให้เวลาเราพูดถึง
ครับ
<coughs> Home isolation หรือ Community isolation มันไม่ใช่การแค่เหมือนกับวิดีโอคอลคุยกับแพทย์หรือพยาบาลแล้วก็มีการส่งยาไปให้เท่านั้น
อืม
แต่มันยังต้องเป็นการดูแลแบบครบวงจรนะคะว่า
ครับ
ในผู้ที่มีเชื้อโควิดหนึ่งรายเนี่ยค่ะ สภาพความเป็นอยู่แวดล้อมเขาเป็นอย่างไร มีอยู่กับใครที่บ้าน สามารถที่จะดูแลตัวเองอยู่ในที่บ้านของตัวเองได้โดยที่คนอื่นที่เป็นผู้ดูแลเนี่ยค่ะ มีความเสี่ยงน้อยที่สุดในการที่จะรับเชื้อจากเขาอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยหรือเปล่านะคะต้องดูแลคนอื่นไหมมีอาหารการกินไหมนะคะ
อืม
หรือว่าจะต้องมีมียารักษาโรคประจำตัวอื่นๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
ด้วยหรือเปล่านะคะมันก็จะเป็นสองส่วนร่วมกันค่ะ
ครับ คุณหมอทีนี้ในทางปฏิบัติที่ผ่านมาเนี่ยกับหลักการที่ได้วางเอาไว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ดูเหมือนจะยังตกหล่นอยู่บ้างหรือเปล่าหนึ่งก็คือ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะดูแล กันตามสภาพ สองไม่ได้มีโรงพยาบาลหรือคุณหมอ
ค่ะ
มาพูดคุยแบบวิดีโอคอลอย่างที่คุณหมอพูดถึงเมื่อสักครู่
อืมค่ะ
และหนักข้อบางรายถ้าผมเนี่ยฟังมาตั้งแต่ต้นที่มันมีปัญหาแบบขลุกขลักอยู่บ้างไม่น้อยนั่นก็คือความเข้าใจของคนที่ต้องอยู่ Home isolation แต่
ค่ะ
ปรากฏว่ายังออกไปนั่นมานี่ไอ้ตรงนี้มัน
อืมอืม
ถือว่าเป็นเป็นปัญหาอันหนึ่งที่ทำให้ระบบตรงเนี้ย มันยังไม่สมบูรณ์แบบไหมคุณหมอ
ค่ะ อื อืมก็แน่นอนเลยค่ะว่า <coughs> เวลาที่เราพูดถึงการที่ประชาชนคนหนึ่งจะต้องลุกขึ้นมาดูแลตัวเองหรือว่ามีส่วนร่วมรับผิดชอบในการดูแลสภาวะสุขภาพของตัวเองเนี่ยค่ะ สำหรับสังคมไทยเนี่ยคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ใหม่แล้วก็หลายคนรู้สึกว่าตัวเองทำไม่ได้หรือไม่ต้องการที่จะทำ
ครับ
นะคะอันนี้อันนี้คิดว่าเป็นรากฐานของปัญหาเลยจริงๆค่ะเพราะมันก็เลยทำให้เกิดสองแบบนะคะแบบแรกก็คือ แบบที่รู้สึกว่าทำไมการดูแลรักษามันไม่ทันใจมันไม่เต็มที่มันไม่พร้อมนะคะ
ครับ
แบบที่เราควรจะต้องได้เมื่อเราไปยังโรงพยาบาลอันนั้นก็คงจะเป็นแบบที่หนึ่งเนาะซึ่งซึ่งส่วนนี้เนี่ยค่ะมันก็คงจะต้องบอกว่าทุกคนที่กำลังพยายามจัดบริการของ Home กับ Community Isolation เนี่ยก็ทำงานแข่งกับเวลาทุกวินาทีทุกนาทีนะคะว่าเราจะทำยังไงให้บริการเนี่ยมันมันรวดเร็วและครอบคลุมได้มากกว่านี้จะทำยังไงที่จะทำให้หน่วยบริการที่เป็นคลินิกหรือโรงพยาบาลเนี่ยค่ะยินดีที่จะให้บริการเหล่านี้ได้เพิ่มมากขึ้นเพื่อรองรับกับจำนวนเคส
อืม
ใหม่ในแต่ละวันนะคะที่มันเกิดขึ้นเนาะใช่ไหมคะซึ่งซึ่งอันนี้อันนี้ก็คงจะเป็นในในแนวหนึ่งกับอีกแนวหนึ่งก็คือว่าหลายคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันมันจำเป็นด้วยหรือในการที่เราจะต้องมีความรับผิดชอบในการดูแล
ครับ
คนอื่นนะคะ ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดการที่ว่าหลายครั้งเราก็จะได้ยินข่าวที่ว่าทำ Home isolation แล้วทำไมยังมีการออกไปข้างนอกอะไรประมาณแบบนี้นะคะอยู่นะคะซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไม่โทษกันเนาะเราเราเราคิดว่าแต่ละคนเนี่ยค่ะก็
ครับ
มี ฐานในการคิดหรือตัดสินใจในการทำหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยค่ะแตกต่างกันไป
อืม
การที่เราเริ่มต้นกระบวนการของ การ ควบคุมป้องกันโควิดโดยการสร้างความกลัวขึ้นมาในสังคมเนี่ยค่ะ
ครับ
เนาะมันก็มันก็เป็นดาบสองคมใช่ไหมคะอันแรกก็คือทำให้คนรู้สึกกลัวแล้วก็ จัดการทำตามคำสั่งเนี่ยค่ะได้ในช่วงแรกแต่เรารู้ว่าวิธีการควบคุมคนในระยะยาวเนี่ยค่ะถ้าเราใช้ความกลัวเนี่ยมันไปได้ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะมันก็จะ
อืม
มันก็จะมีความล้าเกิดขึ้นแล้วก็มีความที่ไม่เข้าใจเนี่ยค่ะเกิดขึ้น
ครับ
เมื่อความล้าและความไม่เข้าใจมันเกิดร่วมกันเนี่ยก็แน่นอนว่าบางคนก็อาจจะมีเหตุผลของตัวเองที่เขาคิดว่าเขาสามารถที่จะ ทำได้ โดยที่ อาจจะไม่ได้เป็นการที่ แสดงถึงความไม่รับผิดชอบนะคะแต่ว่าแต่ว่าเขามีเหตุผลของตัวเองในการที่จะทำแบบนั้น
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นด้วยปัจจัย ข้อบังคับบีบบังคับอะไรในในบริบทชีวิตของเขาก็ตามนะคะก็ก็ก็คงใช่ค่ะมันมันมันก็มี
อืมฮะ
ปัญหาทั้งในในสองด้านแบบนี้ค่ะ
เป็นไปได้ไหมครับคุณหมอที่ มันมีปัญหาอย่างหลังอย่างที่คุณหมอพูดไปเมื่อสักครู่เป็นเพราะว่าระบบการดูแลจัดการอาจจะยังไม่ทั่วถึงยกตัวอย่างเช่นนะครับ
ค่ะ
การมาแยกกักตัวอยู่ที่บ้านแต่ระบบการที่จะดูแลส่ง
ค่ะ
ส่งอาหารส่งอะไรบำรุงเนี่ย
ใช่เลยค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
มันไม่ทั่วถึงไม่ครอบคลุม
อ่าอันอันนี้อันนี้ คิดว่ามันเป็นประสบการณ์ที่พวกเราที่ทำงานด้าน Home หรือ Community Isolation เนี่ยเจอ การ ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องเรื่องแปลกเลยอะค่ะว่าว่า
อ๋อ
ในกระบวนการทั้งสองสองวัตถุประสงค์ที่เราพูดถึงอันแรกคือที่ว่า เราอยากให้ยาและอุปกรณ์การดูแลไปถึงให้เร็วเราอยากให้อาหารนะคะแล้วก็ ปัจจัยยังชีพต่างๆเนี่ยไปถึงได้เร็วเนี่ยมันก็เพื่ออันแรกคือลดการเจ็บป่วยการตายใช่ไหมคะอันที่สองก็คือเพื่อทำให้การแยกตัวนั้นเนี่ยการแยกกักตัวนั้นเนี่ยมันเป็นไปอย่างมีคุณภาพมากที่สุดนะคะทีนี้พอเราทำทั้งสองอย่างได้ไม่ทันการไม่ทันใจด้วยด้วยความจำกัดของทรัพยากรคนและเวลาที่เรามีอยู่เนี่ยค่ะก็แน่นอนนะคะว่าหลายคนก็อาจจะรู้สึกว่าเขาก็ต้องการวัตถุประสงค์แรกคือต้องการลดการเสียชีวิตต้องการลดการเจ็บป่วยโดย
ครับ อืม ครับ
รุนแรงเนี่ยค่ะโดยที่เขาไม่สามารถรอได้เพราะว่ารอเท่าไหร่ยังไม่มีเจ้าหน้าที่สามารถติดต่อเข้าไปเขาก็ต้องออกไปนะคะเพื่อที่จะเข้าไปสู่รับการตรวจแล้วก็รับ
อืม
การดูแลรักษาณจุดตรวจตรงนั้นเมื่อมันมีโอกาสให้ให้เกิดอย่างนั้นขึ้นถูกไหมคะ
ครับ
ซึ่งซึ่งอย่างที่เรียนตอนแรกค่ะคือสิ่งเหล่านี้เราเราไม่โทษกันเลยเราเราไม่บอกเลยว่าใครถูกหรือใครผิดเพราะทุกคนกำลังพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองในสถานการณ์ที่มันจำกัดแล้วก็ทุกคนทุกคนก็ต้องพยายามที่จะ
อืม
เอาตัวรอดเอาครอบครัวให้รอดแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับฮะ
เช่นเดียวกันค่ะฉะนั้นถ้าแม้แต่การออกมาเพื่อที่จะลดการตายของตัวเองลดการเสียชีวิตของตัวเองลดการเจ็บป่วยรุนแรงเนี่ยค่ะมันเกิดขึ้นได้เนี่ยการที่จะออกมาเพื่อที่จะ ต้องการหาปัจจัยยังชีพไม่ใช่สำหรับตัวเองด้วยซ้ำแต่สำหรับคนอื่นในครอบครัวที่เขาต้องดูแลนะคะ
ครับ
ถ้าความช่วยเหลือนี้มันไปไม่ถึงมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกในการที่จะมีคนที่จะตัดสินใจที่จะทำอย่างนั้นค่ะ
อืม ก็ก็ด้านหนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องที่ ทางการเองก็ด้วยเหมือนกันที่ไม่สามารถที่จะดูแลได้อย่างทั่วถึงมันก็เลยต้องให้เขาซึ่ง ลุกขึ้นมาดูแล สุขภาพตัวเองอยู่แล้วต้องดูแลตัวเองต่อในขณะที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพก็ถือว่าเป็นความจำเป็นฮะ
ค่ะ ค่ะก็คิดว่าอันนั้นค่ะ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 กำลังจะขอเสริมนิดเดียวละค่ะว่าคิดว่าอันนั้นเนี่ยคือสาเหตุส่วนใหญ่ของการที่
คุณหมอทีเนี้ย ฮะเชิญฮะ เชิญครับ อืม
ทำไมมีคนที่ที่ต้อง ต้องพยายามฝืนทำสิ่งที่มันไม่ได้ตรงตามภาพที่ที่เป็นภาพฝันเนาะของ Home Isolation Community Isolation นะคะเราเราคงไม่สามารถที่จะบอกได้หรือเหมารวมได้ว่าคนที่ทำอย่างนั้นเนี่ยเป็นคนที่ไม่รับผิดชอบนะอันนี้นี่คืออยากจะอยากจะขอฝากประเด็นนี้เท่านั้นนะคะ
ครับ ครับ ก็ต้องทำความเข้าใจความจำเป็นของเขาด้วยในสถานการณ์ที่เขาก็พยายามที่จะทำตามทุกอย่างแหละเพียงแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
มีความจำเป็นในการที่จะต้องดิ้นรนต่อสู้เพิ่มเติมในภาวะ
ค่ะ
อย่างนั้นเนี่ยถ้าอยู่ก็แหมก็พูดง่ายๆถ้าภาษาชาวบ้านก็ก็อยู่ก็จะอดอยากจะ จะอาจจะไปเร็วขึ้นอะไรประมาณนั้นคุณหมอทีนี้ผมย้อนกลับไปตอนต้นที่คุณหมอได้แยกจำแนกเป็นสองกลุ่มนั่นก็คืออย่างกลุ่มที่รอเตียงนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็เพื่อที่จะ ลดความรุนแรง ในการเจ็บป่วยหรือแม้กระทั่งเรื่องของเสียชีวิตลงมาตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของกลุ่มที่อยู่ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Home Isolation หรือ Community Isolation ตรงเนี้ย
ค่ะ
มันมีเปอร์เซ็นต์มากน้อยขนาดไหนระหว่างป่วยแล้วก็รอเตียงต้องเพื่อที่จะรักษากับบางส่วนที่
อืม
อยู่ในภาวะที่ต้องกักตัวเพราะ อาการยังไม่ออกไม่มีอะไรมากมาย
อืมอืมอืมค่ะค่ะค่ะเอ่อคิดว่าจากภาพที่เราเห็นเนี่ยค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากองค์ความรู้เดิมของเราที่เรามีเกี่ยวข้องกับความรุนแรงของโควิดนะคะว่าคนส่วนใหญ่ก็จะยังคงเป็นคนซึ่งไม่มีอาการหรือมีอาการเพียงเล็กน้อยนะคะหรือที่เราเรียกว่าเป็นสีเขียวประมาณนี้ค่ะก็ยังอยู่ที่ประมาณ
อื ม ครับ ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ประมาณนี้นะคะ
ฮะ
แล้วก็ส่วนที่จะเป็นสีเหลืองนะคะคือมีอาการหรือว่าไม่ได้มีอาการแต่ว่ามีปัจจัยเสี่ยงที่อาจจะทำให้ตัวเองเนี่ยค่ะมีภาวะรุนแรงจากโควิดได้อย่างเช่นอายุเยอะน้ำหนักเยอะอะไรประมาณแบบนี้เนี่ยค่ะก็จะอยู่ที่สักประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือกลุ่มที่เป็นอาการสีแดงก็คือกลุ่มที่น่าจะมีภาวะความอักเสบของปอดและมีอาการที่ชัดเจนรุนแรงว่ามีความหอบความมีการวัดออกซิเจน
อืมฮะ อืม
ปลายนิ้วเราก็พบว่าออกซิเจนในเลือดเนี่ยค่ะอยู่ในระดับที่ต่ำแบบนี้ค่ะก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืมครับ
มันอันนี้ก็ก็คิดว่าไม่ได้มีอะไรที่ผิดแปลกไปจากภาพของโควิดที่เราเห็นตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของการระบาดนะคะ
ครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของเตียงที่จะต้องรองรับก็ต้องรับ
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
แน่นอนค่ะใช่ใช่เลยค่ะซึ่งเราก็หวังว่าและก็คิดว่าเรากำลังเห็นภาพที่ดีขึ้นนะคะว่า
หลังนี้ก่อน อืม ครับ
จุดประสงค์แรกในในช่วงที่เราเริ่มทำเรื่องของ Home Isolation กันมาเมื่อปลายเดือนมิถุนายนเนี่ยค่ะก็เพราะเราหวังว่า
ครับ
ในโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งมีการขยายเตียงไม่ว่าจะเป็นเตียงในโรงพยาบาลเอง หรือใน hospital หรือว่าโรงพยาบาลสนามเนี่ยค่ะ ควรจะต้องเอถูกทำให้ว่างขึ้นนะคะ
อืม
สำหรับที่อาจจะเป็นเคสที่เขียวหรือว่าเป็นเคสที่กำลังหายแล้วเนี่ยน่าจะกลับมาได้รับการดูแลตัวเองต่อที่บ้านเนี่ยค่ะ
ครับ
ได้เพื่อปล่อยเตียงให้มันว่างสำหรับเคสสีเหลืองหรือสีแดงแบบแบบที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่
ครับฮะ คุณหมอทีนี้ผมไปเห็นตัวเลขที่ทางสบคท่านรายงานในวันนี้ในจำนวนผู้ที่รักษาตัวอยู่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าร้อยสี่สิบสาม
ค่ะ
ราย ก็แยกอยู่ในโรงพยาบาล
ค่ะ
โรงพยาบาลสนาม มีจำนวนที่แยกกักตัวที่บ้านเนี่ย เจ็ดหมื่นสามพัน
ค่ะ
กว่าหกราย
ค่ะใช่ค่ะ
เจ็ดหมื่นสามพัน ตรงนี้ทั้งหมด ต้อง อยู่กับคลินิกอบอุ่นหรือว่ากับโรงพยาบาลใดโรงพยาบาลหนึ่งทั้งหมดไหมหรือว่าเฉพาะบางส่วน
ค่ะ ค่ะ ตัวเลขที่รายงานเนี่ยค่ะน่าจะเป็นตัวเลขที่ทางสปสชหรือว่าทางทางสบคมองเห็นนะคะซึ่งไม่ได้แปลว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเป็นเป็นตัวเลขที่กำลังมีการดูแลแบบ Home isolation หรือ Community isolation อยู่นะคะแต่คิดว่าน่าจะเป็นส่วนใหญ่จริงค่ะ
ครับ
ทีนี้ถ้าเราเราแค่ดู <laughs> แล้วก็คำนวณตัวเลขง่ายๆแบบนี้ใช่ไหมคะเราก็คงจะพอเห็นกันแล้วล่ะค่ะว่าเออมันก็แสดงให้เห็นว่าคนที่กำลังมีการติดเชื้อรายใหม่ๆขึ้นส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่ได้เข้าสู่ระบบของ Home isolation หรือ Community isolation เลยใช่ไหมคะเพราะเรามี
อื ม ครับ
คนที่ติดเชื้อใหม่ในแต่ละวันเนี่ยหลักเกือบ สองหมื่น สองหมื่น กว่ามามามาเป็นสัปดาห์แล้วประมาณนี้นะคะ
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นคือคือตรงนี้นะคะคือสิ่งที่เราคิดว่ากระบวนการของ Home isolation หรือ Community isolation เนี่ยค่ะคงจะต้องมีการปรับเปลี่ยนให้มันทันกับสถานการณ์นะคะจากเดิมซึ่งเราบอกว่า
อืม
เราเนี่ยพร้อมที่จะให้การดูแลโดยคุณหมอหรือคุณพยาบาลนะคะที่จะทำวิดีโอคอลเช็คอาการเนี่ยค่ะวันละอย่างน้อยหนึ่งครั้งหรือวันละสองครั้งแบบนี้เนี่ยค่ะในสภาพการแบบนี้คงจะไม่สามารถมีคลินิกไหนไม่ว่าจะเปิดใหม่อีกเท่าไหร่ก็ตาม
ครับ ครับ
นะคะที่จะรองรับได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงต้องมาพูดถึงการ ทำภาวะที่ที่เราเรียกว่าเป็น task shifting หรือ task sharing เนี่ยค่ะละนะคะเพราะว่าเรายังมีบุคลากรทางการแพทย์อีกหลายสหสาขาวิชาชีพที่มี ความสามารถแล้วก็มีความประสงค์ในการที่จะมาช่วยดูแลเคสเหล่านี้นะคะยกตัวอย่างก็คืออย่างเช่น
ครับ
คลินิกของเราที่เราทำกันอยู่ตรงนี้นะคะชื่อคลินิกพริบตาเนี่ยค่ะซึ่ง
ครับ
มีเคสที่อยู่ในความดูแลเนี่ยทั้งหมดสะสมแล้วเนี่ยประมาณ สองหมื่นเคสนะคะ
โอ้
ซึ่งเราก็มีคุณหมอที่เป็นทีมคุณหมออาสาจากทางเครือข่ายแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวหรือ แฟมเมดโคแคร์ เนี่ยค่ะมาร่วมดูแลกับเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณแปดร้อยกว่าท่านนะคะ
ครับ อื ม
แล้วก็มีคุณพยาบาลเนี่ยอยู่ประมาณเกือบหนึ่งร้อยท่าน
ครับ
นะคะซึ่งแต่ละคนก็หมุนเวียนกันค่ะดูแลเคสติดตามเคสนะคะสักเราเริ่มกันมาในในช่วงแรกซึ่งเริ่มต้นเรียกว่าวันหนึ่งมีเคสเข้ามาหาเราสักประมาณหลักสิบนะคะจนกระทั่งตอนนี้มันจะเป็นหลักพันเนาะในในแต่ละวันที่เข้ามาคุณหมอต่อให้มีแค่ไหนก็ตามเนี่ยไม่ใช่คุณหมอแปดร้อยท่านทำงานเฉพาะงานนี้งานเดียวถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการขึ้นการเวียนกันขึ้นเวรเนี่ยค่ะจะไม่สามารถที่จะดูแลทุกเคสได้เราก็คงต้องมีการจัดลำดับความสำคัญละค่ะ
ครับ อื้อฮือ ครับ ครับ
ว่าเคสที่เป็นเคสสีแดงเคสที่เป็นเคสสีเหลืองนะคะหรือเคสที่เป็นเคสสีเขียวมีอาการซึ่งณขณะนี้เข้าเกณฑ์ในการเริ่มยาฟาวิพิราเวียของทางกรมการแพทย์เนี่ยค่ะเราก็จัดลำดับความสำคัญว่าเคสเหล่านี้คุณหมออาจจะต้องให้การดูแลประจำวันเพื่อที่จะดูแลให้ทันนะคะว่าเมื่อไหร่ต้องการออกซิเจนเมื่อไหร่ต้องการหาเตียงอะไรเงี้ยเราจัดการให้ได้ทันท่วงทีในขณะซึ่งเคสที่เป็นเคสสีเขียวไม่มีอาการซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะคะของของผู้ที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยค่ะเราก็อาจจะต้องดูว่านอกเหนือจากคุณพยาบาลซึ่งช่วยดูแลแล้วเนี่ยค่ะเราจะมีทันตะอาสานะคะเภสัชอาสานะคะที่เข้ามาช่วยกันดูแลเคสตรงนี้เนี่ยค่ะซึ่งก็จะทำให้ทุกคนเนี่ย
อือฮึ
สามารถที่จะกระจายกันนะคะดูแลให้การดูแลเคสที่อยู่ใน Home isolation หรือ Community isolation เนี่ยค่ะได้อย่างที่มีความเหมาะสมมากขึ้นคือไม่มีไม่มีใครหรือกลุ่มใดที่ถูกทิ้งโดยที่ไม่ได้มีการดูแลรักษาเลยเพียงแต่เราจัดลำดับความสำคัญของความถี่นะคะแล้วก็ความเข้มข้นในการที่ดูแลเนี่ยค่ะตามตามวิชาชีพของบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ
ครับ คุณหมอผมย้อนกลับไปที่คลินิกที่คุณหมอพูดถึงคลินิกพริบตาใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้ เป็นการเดินเข้าไปหรือว่าเป็นการประสานกับทางสปสช.ที่ส่งผู้ติดเชื้อแจ้งยอดจากวันละสิบเป็นวันละหลักพันเนี่ยไปจากไหนครับคุณหมอครับ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อ้าวค่ะค่ะอืมค่ะก็คือเราเนี่ยเป็นคลินิกแรกที่เริ่มกระบวนการของ Home isolation กับ Community isolation นะคะตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะคะเริ่มต้นเนี่ยค่ะจริงๆเราก็ทำเหมือนกับหลายกลุ่มที่ทำงานจิตอาสานะคะพวกเราเนี่ยเป็นพวกคนซึ่งทำงานด้าน
ครับ
เอช ไอ วี มาก่อนนะคะเวลาเราก็จะทำงานกับเครือข่ายภาคประชาสังคมอยู่เยอะพอสมควรแล้วก็ได้ได้ได้รับเคสส่งต่อจากเครือข่ายภาคประชาสังคมทั้งหลายของเราเนี่ยแหละค่ะว่ามีเคสซึ่งหาเตียงรอเตียงหรือรอตรวจนะคะโดยเฉพาะกลุ่มแรงงานต่างด้าวแบบนี้ค่ะแม้แต่จะตรวจยังไม่ได้ตรวจเลยแบบนี้นะคะ
ครับ อืม ครับ
เราก็เริ่มให้การดูแลแบบที่เราก็มีเหมือน คิว อาร์ code นะคะให้ให้สแกนเข้ามาแล้วก็เข้าสู่ระบบของการดูแลรักษาพยาบาลก็จะติดต่อไปคุณหมอก็จะโทรตามไปดูอาการแล้วก็เมื่อเมื่อไหร่ต้องการยาเราก็อาจจะส่งยาไปให้จะจัดเตรียมเรื่องอุปกรณ์เรื่องของ อาหารนะคะให้กับให้กับแต่ละเคสนะคะพอถึงสักช่วงนึงเนี่ยค่ะเคส
ครับ
ที่สแกน คิว อาร์ code มาเนี่ยค่ะก็สะสมอยู่เป็นหลักหมื่นนะคะเราก็บอกว่าไม่ไหวละ
อืม
คิว อาร์ code นั้นมันก็ล่มไป
ครับ
นะคะเราก็มาเข้าสู่กระบวนการที่ว่าอ่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยทางสปสช.มีช่องทางของการเข้าด้วยเบอร์หนึ่งสามสามศูนย์กับ คิว อาร์ code ของสปสช.เอง
ครับ
นะคะที่เข้ามาตรงนั้นซึ่งตอนนั้นช่วงแรกเลยก็ไม่มีคลินิกอื่นเลยค่ะที่ที่ยินดีทำบริการตรงนี้เนาะมันก็เลยไหลเข้ามาสู่ที่พริบตาคลินิกเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
อยู่ที่เดียวนะคะจนกระทั่งถึงช่วงที่สักสามอาทิตย์ที่ผ่านมาก็จะมีหลายคลินิกนะคะที่ที่สนใจแล้วก็ยินดีที่จะลองทำบริการตรงนี้เนี่ยค่ะเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
กระบวนการตรงนี้เนี่ยค่ะตอนนี้ก็เลยเป็นว่าทางเบอร์หนึ่งสามสามศูนย์ของสปสช.เองเนี่ยค่ะก็จะกระจายเคสใช่ไหมคะไปตามที่อยู่เนาะว่าที่อยู่ตรงไหนที่ใกล้กับคลินิกไหนที่ยินดีทำ Home isolation ก็จะมีคนไข้ไปจองคิวรอนะคะแล้วก็คุณหมอหรือคุณพยาบาลที่อยู่ในคลินิกนั้นก็จะคลิกรับเคสเหล่านี้เนี่ยค่ะเข้าไปเพื่อความคล่องตัวในการที่จะส่งยาส่งอุปกรณ์หรือส่งอาหารที่มันมากกว่าการที่จะกระจุกตัวอยู่ที่คลินิกใดคลินิกหนึ่งประมาณนี้ค่ะ
ครับ อืม ครับของคุณหมอขออภัยอยู่ตรงไหนครับคุณหมอครับคลินิกพริบตาคลินิกของคุณหมอเนี่ย
อ๋อ ตัวคลินิกค่ะคลินิกเองเนี่ยค่ะตั้งอยู่ที่จามจุรีสแควร์ชั้นสิบเอ็ดนะคะค่ะซึ่งซึ่งก็ต้องบอกว่าคือเราก็ใช้
อ๋อครับฮะฮะ
ที่ทำการของเราตรงนี้เนี่ยค่ะเป็นจุดที่เป็นที่รวมตัวของอาสา สมัครทั้งหลายที่มาช่วยกันทำงานนะคะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ทางทีมพยาบาลหรือว่าทีมการจัดยาการจัดอุปกรณ์การจัดพวกถุงยางชีพอะไรต่างๆแบบนี้เนี่ยค่ะอยู่ที่คลินิกนะคะแต่คุณหมอหรือพยาบาลที่ทำหน้าที่คุยกับคนไข้เนี่ยค่ะมาจากทั่วประเทศนะคะไม่ทุกคนไม่ได้มานั่งอยู่ที่คลินิกนะคะเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็แต่ละท่านก็อยู่ที่ที่คลินิกตัวเองโรงพยาบาลตัวเองบ้านตัวเองเนี่ยค่ะในการ
ครับ อืม ครับฮะ ครับ
ร่วมกันช่วยดูแลเคสค่ะ
ครับสุดท้ายสั้นๆสักครึ่งนาทีเสร็จเสร็จคุณหมอมีอะไรจะแนะนำสำหรับประชาชนที่ไม่ว่าจะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรในช่วงเวลาแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะก็คงต้องบอกว่าถ้าเรารู้ว่าเรามีโควิดเนี่ยค่ะจะกลัวจะตกใจไม่แปลกนะคะแต่ว่าเราต้องดึงสติกลับมาให้เร็วแล้วก็เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองนะคะว่าเราจะสามารถที่จะดูแลตัวเองได้แล้วรีบพาตัวเองเข้าสู่กระบวนการของ Home isolation ไม่ว่าจะจะจะกลับคลินิกใดก็ตามนะคะเพื่อให้มั่นใจว่าเมื่อไหร่ก็ตามมีความต้องการเรื่องของยาอุปกรณ์เนี่ยจะมีคนที่ช่วยดูแลโดยเร็วที่สุดต้องบอกว่ามันไม่ perfect นะคะมันไม่เร็วทันใจนะคะแต่อย่างน้อยๆเนี่ยเราก็จะเรียกว่าก้าวเข้ามาสู่ระบบบริการแล้วในระดับหนึ่งเมื่อต้องการเตียง
อืม
ก็จะได้สามารถที่จะ เข้าสู่ระบบได้ได้รวดเร็วยิ่งขึ้นประมาณนี้ค่ะ
ครับ กราบขอบพระคุณครับคุณหมอนิตยาครับคืนนี้ครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับนี่คือ Hot Issue ทางรอดจากสงครามโรคครับ